แต่มุมตรงนี้นะครับจะได้ลุ้นบ้างนะครับ
เปิดขึ้นมาเสาแรกเอ้าโอ้โหตรงนี้เกือบได้แล้วอีกทีนึงเอาแล้วครับได้ประตูครับจากยูบยองซูครับไล่มาจนได้ครับชลบุรีกลับเข้าสู่เกม
เอามั่งครับโอ้โหจากจังหวะเตะมุมครับ บอลมาตกหน้าปากประตูสกิดด้วยปลายเท้าของยูบยองซู นี่ก็รู้ปีนี้นี่โอ้โห ฟอร์มเปรี้ยงจริงๆครับประตูที่9ของเขาในฤดูกาลนี้ครับ โอ้โหร้อนแรงมากครับยูยองซูช่วงเล็กแรกเดช ยิงได้เพียงแค่2ลูกเท่านั้นนะครับ เอาครับทำให้เกมนี้นี่กลับมาสนุกแน่นอนครับ ไปมุมมาเกริกฤทธิ์มงมา แล้วนี่ครับโอ้โหปัดออกมาบอลมาตกหน้าปากประตูครับ จะเขี่ยไม่ทันครับเดวินสุรกา ยูยังไวมากๆครับ เนี่ยครับโอ้โหวิ่งออกมา เปิดหน้าเท้ายิงจิ้มเข้าไปเลย ครับ1-2ครับชลบุรีไล่ขึ้นมาแล้ว เวลาก็โอ้โหยังเหลืออยู่เยอะเลย